สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องการดูแลรักษาอุปกรณ์กล้องถ่ายรูปสุดรักของเราให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ โดยเฉพาะใครที่มีกล้องเลนส์ราคาแพง การเก็บรักษาให้ถูกวิธีเป็นสิ่งสำคัญมากครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการจัดเก็บของใน Dry Cabinet หรือตู้กันชื้นให้ได้ผลที่สุดครับ ทำไมต้อง Dry Cabinet ความชื้นเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้อุปกรณ์กล้องเสียหายได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย ความชื้นที่สูงเกินไปจะส่งผลต่ออุปกรณ์กล้องในหลายรูปแบบ เช่น เชื้อรา ความชื้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเชื้อราขึ้นบนเลนส์ตัวกล้อง และอุปกรณ์เสริมต่างๆ เมื่อเชื้อราเจริญเติบโต จะส่งผลให้ภาพถ่ายมีจุดด่างดำ หรือเกิดรอยคราบ ซึ่งยากต่อการทำความสะอาด และอาจทำให้เลนส์เสียหายถาวร สนิม ชิ้นส่วนโลหะภายในกล้องอาจเกิดสนิมได้หากสัมผัสกับความชื้นเป็นเวลานาน ทำให้กล้องทำงานผิดปกติ หรือเสียหาย ความเสียหายต่อชิ้นส่วนยาง ชิ้นส่วนยางต่างๆ ภายในกล้อง เช่น ปุ่มกด หรือซีลต่างๆ อาจเสื่อมสภาพเร็วขึ้นเมื่อสัมผัสกับความชื้น ทำให้กล้องรั่วซึม หรือทำงานผิดพลาด เตรียมตัวก่อนเก็บ ทำความสะอาดอุปกรณ์ให้สะอาด ตรวจสอบให้แห้งสนิท บรรจุในกล่องเดิม เทคนิคการจัดเก็บ แบ่งประเภทสิ่งของ ใช้ชั้นวาง ป้องกันการกระแทก ติดฉลาก เว้นระยะห่าง ตรวจสอบความชื้น สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง เก็บของแน่นเกินไป เก็บของเหลว เปิดตู้บ่อย เคล็ดลับเพิ่มเติม เลือกตำแหน่งวางตู้ ทำความสะอาดตู้ เลือกแผ่นดูดความชื้น การจัดเก็บสิ่งของที่ถูกวิธีเป็นขั้นตอนสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม การลงทุนเวลาและความพยายามในการจัดเก็บสิ่งของอย่างเป็นระบบจะช่วยให้คุณสามารถรักษาอุปกรณ์ของคุณให้ใช้งานได้ยาวนาน และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น